ไก่เหล่าป่าก๋อย ไก่เหล่าป่าก๋อยนั้นเราพอทราบกันอยู่แล้วว่ามีต้นกำเนิดมาจากหมู่บ้านเหล่าป่าก๋อย จังหวัดลำพูน ไก่ชนเหล่าป่าก๋อยเริ่มเป็นที่รู้จักในภาคเหนือเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2526 แต่ก่อนหน้าที่ไก่ชนเหล่าป่าก๋อยจะเกิดขึ้น ในยุคนั้นเป็นช่วงที่ไก่พม่าเข้ามาเฟื่องฟูทางภาคเหนือของประเทศ ด้วยความที่การชนไก่ทางภาคเหนือเป็นการชนแบบปล่อยตอ และไก่พม่าตีแม่น มีตอแทงได้ดี ตีแผลวงแดงเป็นหลัก ตีหู ตีตา แถมด้วยลีลาที่หลุดลอดถอดถอย รำวง ม้าล่อ ว่ากันง่ายๆ ก็คือมวยวงนอก ชกแล้วถอยหลอกล่อจนคู่ต่อสู้ที่เป็นไก่ไทยในยุคนั้นสู้ไม่ได้ แพ้เป็นส่วนมากชนะน้อย ไก่ไทยทางภาคเหนือตอนนั้นส่วนใหญ่อาจสรุปได้ว่ามีอยู่สองเชิงชน เชิงชนแรกจะเป็นไก่ยืนตี จิ้มตี ปากไว ตีแม่น ตีวงแดง ซึ่งทางภาคกลางเราเรียกว่าไก่โจ้ ยืนแลกแข้งกัน เชิงชนที่สองก็มีลักษณะเป็นไก่เชิงมุดมัดกอดตี ลักษณะคล้ายไก่ตราด ทั้งสองลักษณะนี้เป็นไก่พื้นเมืองของทางเหนือที่คนเหนือเรียกว่าไก่เมือง ขนาดลอยส่วนใหญ่ก็มีน้ำหนักอยู่ที่ 2-2.5 กิโล ขาดเกินก็ไม่มากจากนี้สักเท่าไหร่ จากข้อมูลที่ว่ากันว่ามีการนำไก่จันทบุรีหรือไก่ทางภาคตะวันออกของไทย ที่มีลักษณะเป็นไก่เชิงเข้าผสมกับไก่เมืองเหล่านี้ แล้วเกิดไก่เหล่าป่าก๋อยขึ้นมา ก็อาจมีส่วนถูกอยู่บ้าง แต่ก็ไม่แน่ชัดนัก เพราะรุ่นแรกๆที่ออกมาถือว่าใช้ได้ แต่รุ่นหลังมาก็เริ่มแย่ลง กระทั่งต่อมาอีกหลายปี เมื่อไก่ผสมข้ามพันธุ์กันไปมา ระหว่างสามสายพันธุ์ที่กล่าวมาข้างต้นอยู่ระยะหนึ่ง อาจเป็นเพราะเลือดความเป็นนักสู้ในบรรพบุรุษไก่ไทยที่ถูกไก่พม่ารุกรานมานาน ก่อให้เกิดไก่ที่มีลักษณะมีเชิงชนแบบไก่เชิงมุดมัดตี แต่ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็ลักษณะเป็นไก่ที่ปากบอน จิกได้ตรงไหน ตีตรงนั้น คล่องแคล่ว ว่องไว ตีตัวเป็นหลัก ไม่ต้องห่วงหาหัว แถมจิกตีแล้วขนหลุดติดปากมาด้วย พอลองเลี้ยงออกชนกับไก่พม่า ปรากฏว่าไก่พม่าแพ้อย่างราบคาบ ไก่พม่าเป็นมวยวงนอก เรียกได้ว่าเป็นมวยสากล ต่อยหนีเย็บหนี แต่ไก่ที่เกิดขึ้นมาเป็นไก่วงใน หรือมวยวงใน เป็นมวยเข่าไร้น้ำใจ คว้าได้เป็นแทง แต่ตอนนั้นเขาก็ยังไม่ได้เรียกว่าไก่เหล่าป่าก๋อย ไก่ลักษณะนี้เริ่มสร้างความประทับใจแก่ผู้พบเห็น พากันจดจำกันไปทั่วว่าไก่อะไรจิกตีไม่เลือก แถมเอาชนะไก่พม่าได้อย่างสวยงามอีกด้วย ในช่วงแรกการเกิดไก่ที่มีลักษณะเช่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นทุกตัว หากแต่เกิดขึ้นกับไก่บางตัวเท่านั้น และยังไม่ใช่พันธุ์แท้ แต่โดยธรรมชาติของนักเพาะพันธุ์ไก่ชน เมื่อพบไก่ตัวใดชนะก็มักอยากเอาตัวเมียมาผสมด้วย และหากตัวใดออกมากัดตีไม่เลือกเชิงชนดี ตีลำหนัก ชนชนะก็เก็บเอาไว้ทำพ่อพันธุ์ แม่ไหนให้ลูกออกมามีลักษณะอย่างที่ว่าก็เก็บเอาตัวมัน ลูกสาวมันเอาไว้ทำพันธุ์ต่อจากไก่ที่คาบบ่าตีตัว จิกตีไม่เลือกจากหมู่บ้านเหล่าปะก๋อย หมู่บ้านเดียวผสมไขว้กันไปมา พี่น้องผสมกัน ปู่ผสมหลาน ผสมตามแบบชาวบ้านที่อยากให้ไก่เลือดนิ่ง และอาจเกิดจากพ่อพันธุ์ที่มีลักษณะดังกล่าวมีน้อยตัวในช่วงแรก ทำให้เกิดการผสมแบบเลือดชิดบ้าง ผสมในวงตระกูลเดียวกันบ้าง วันเวลาผ่านไป 10 ปี ไก่ลักษณะดังกล่าวก็เริ่มนิ่งลงเหล่า เริ่มที่จะสามารถส่งยีนเด่นๆ ที่เป็นลักษณะไก่กัดคาบบ่าตีตัว กัดไม่เลือกที่ได้แล้ว ถึงเวลานี้สายพันธุ์แท้อีกสายพันธุ์หนึ่งของไทยก็เริ่มเกิดขึ้น ท่านหนึ่งที่ทำให้ไก่เหล่าปะก๋อยเป็นที่รู้จัก เขาคือนายเดช เป็นชาวบ้านเหล่าปะก๋อย และเป็นหลานของกำนันแก้ว เป็นผู้ที่มีไก่ชนที่มีลักษณะกัดตี จิกตีไม่เลือก คาบบ่าตีตัวเป็นหลัก และออกชนตามสนามชนไก่แถวจังหวัดเชียงใหม่ จนเซียนไก่ผู้พบเห็นประทับใจเชิงชนของไก่ดังกล่าว และสอบถามกันว่าไก่อะไรจิกตีไม่เลือก ไม่มีใครรู้ว่าเป็นไก่อะไร รู้แต่ว่ามันมาจากหมู่บ้านเหล่าปะก๋อย ชาวไก่ชนจึงเรียกไก่ที่มีลักษณะเชิงชนอย่างนี้สั้นๆว่าไก่เหล่าปะก๋อย